ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Robux Shop ร้านบริการขาย Robux rate 8 เติมเริ่มต้น 100 บาทสำหรับ ID Pass และระบบกลุ่ม rate 5.5 ขั้นต่ำ1บาท สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านชิลสโตร์ร้านบริการเติม Robux rate 3-7 และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ ผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคน และตอนนี้ครับทุกคนก็เป็นเวลา 10 โมงนะครับทุกคนนะตาง All Star นะทุกคนได้ทำการอัปเดตมานะครับทุกคนทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวทุกคนนะครับโอเคทุกคนก่อนที่ใครจะไปรับชมนะครับก็ฝากที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนฝากกดด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมทุกคนโอเคทุกคนก็ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมโอเคทุกคนนะครับก่อนที่เราจะไปทำอะไรเลยเชื่อนะครับทุกคนต้องอยากได้โค้ดแน่ๆนะผมนี่ทุกคนใส่โค้ดนี้ไปเลยครับผม Like the Game Box นะครับน่าจะอย่างนี้ครับน่าจะอ่านอย่างนี้แหละทุกคนนะครับใส่ไปปุ๊บเราได้นะผมทั้งหมดประมาณ400 gem นะเห็นเขาเขียนมานะครับนี่เดี๋ยวผมขอก๊อปใหม่ก่อนน่าจะก๊อปผิดนะครับ หรือว่าโค้ดมันยังไม่นี่ครับทุกคนได้แล้วนะผม400 gem นะผมนะโค้ดนี้นะทุกคนอุ้ย400 gem คือแบบว่าหลอมๆมาครับหลอมๆมาครับก็คือว่ามันมีตัวใหม่นะผมทุกคนอัพมานะครับก็ที่ผมเห็นก็จะมีเจ้า Sasuke evolution นะครับแล้วก็จะมีเจ้าเลโกคุแต่ว่าเลโกคุเนี่ยยังไม่มานะครับก็คือว่าเดี๋ยวรอตู้รีอีกรอบนะครับน่าจะมาตอนนั้นเนาะนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปทำการสุ่มเจ้าซาสึเกะก่อนเลยละกันนะครับผมจัดไปเลยละกันนะครับ ชิวๆนะครับไม่ต้องกลัวเกลือนะครับผม โอเคครับจัดไปเลย นะครับผม จัดไปเลยโอเค อุ้ยไม่มาว่ะดีโอมาเฉยฟรึบ โอ้โห ไม่ ห <laughs> รือเราต้องเอาการันตีวะเนี่ยไม่เอานะขออย่าเอาการันตีเลยนะออกมานะออกมานะ โอ้ทุกคน10แพ็คแรกไม่ออกโอเคต่อเลยครับ10แพ็คแรกไม่ออกนะครับผมเราต่อเลยโอเคโอ้โหโคตรเกลือโคตรเกลือมาเดอะฟักกิ้งเกลือ เฮ้ยมันเกลือจัดอย่างเงี้ยเกลือจัดอย่างเงี้ย โอเคครับ เฮ้ยสุ่มมาดีมาดีมาดีมาหน่อย โอ้โห มาหน่อยว่ะ โอ้โหไม่มานะครับผม โอ้โหแล้วก็กระเป๋าเต็มอีกโอ้โห กระเป๋าเต็มอีกเว้ยเราต้องอัพนะครับ ก็ต้องนี่อัพยอดเดนโนดีกว่าฟีดนะครับ <laughs> ตัวล่างๆเนี่ยทุกคนโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมเคลียร์กระเป๋าเสร็จแล้วมาสุ่มต่อครับสุ่มต่อครับมาดิซาสึเกะต้องมาผมบอกเลยว่าวันนี้ต้องมานะครับ ไม่มากูร้องไห้ ไม่มากูร้องไห้โอเคต้องมานะครับผมว่าผมได้การันตีเนี่ยอุ้ยทุกคนมาแล้วเฮ้ยมาแล้วทุกคนซาสึเกะแบบ evolution เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเย็ดเค เย็ดเค motherfucker มาแล้วทุกคนมาดีมาดีอุ้ยหมดไปกี่เพชรวะหมดไปกี่เพชรวะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมหมดไปประมาณกี่เพชรตอนผมมีประมาณ 3,900 เพชรนะครับ ประมาณ 3,900 เพชรเนาะเพชรที่เหลือนี้น่าจะเอาไว้เก็บไปสุ่มเจ้าเลโกคุนะครับเลงโกคุอะ เคเพชรผมเหลือ 2,001 นะครับก็ลดไปอุ้ยเกือบ 2,000 เพชรนะประมาณ2โอ้โหผมได้การันตีนี่วะ <laughs> ใช่ป่าวะผมได้การันตีใช่ป่าวะไม่ใช่ดิไม่ใช่นะครับเฮ้ยประมาณ 1,900 เพชรนะครับประมาณ 1,800 1,900 เพชรนะครับประมาณ 1,800 เพชรนะครับผมเราก็ได้ตัวนี้มานะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยทุกคนจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าซาสึเกะตัวนี้นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยครับผมไปกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับทุกคนนะโอเคก็เราได้เจ้าซาสึเกะมานะครับนี่เจ้าซาสึเกะเอ้ยทำไมมันตีเป็นรูปตัว V กว้างอย่างนี้วะ เฮ้ยตัว V กว้างนี่เราต้องวางแบบว่าตรงไหนเอ่ยไม่ใช่แนวตรงนะครับน่าจะวางเป็นแนวนี้นะครับทุกคนโอเคเราวางไปนะครับผม skill ก็เป็น AOE นะครับเป็น AOE ตั้งแต่เริ่มนะครับ damage เริ่มต้นที่52ครับทุกคนโหค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับทุกคนคือแบบว่าแม่งสุดอะเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า skill มันทำอะไรเนาะโอเคเราเปิด high ครับฟึบเฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรเอาใหม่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  นี่ครับฟึบอ๋อคือเหมือนจะซาสึเกะเนี่ยเรียกไอตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เอามาทำ damage นะทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับโอเคอันนี้คือขั้นแรกนะครับทุกคนโอ้เดี๋ยวผมวางบูมาดีไหมถ้าวางบูมา โอเคไม่เป็นไรวางไว้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็อัพต่อไปก็ขั้นประมาณ450นะครับทุกคนคือมันดีตรงที่มันเป็น AOE นะครับแต่ผมต้องไปดูนะครับว่าผมควรที่จะตั้งยังไงนะครับผมน่าจะตั้งแนวยาวนี่แหละทุกคนเนาะนะเพราะว่ามันเป็นรูปตัว V กว้างมาขนาดนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเล็กๆเหมือนพวกลูฟี่นะครับอะไรเงี้ยแล้วก็โจมตีนะครับผม 3.5 วิทุกคนโอ้โหผมคือตีไวมากแล้วก็ยัง damage หนักอีกนะครับผมว่าโอ้โหเป็นตัวที่โกงในทีเดียวนะครับผม นี่แหละสมคำล่ำลือกับซาสึเกะนะครับ สุดจริงนะครับผม โอเคครับแล้วก็ skip ไปเลยครับ แล้วเราก็ทำการอัพ1ขั้นทวิง อัพ1ขั้นไปนะครับอุ้ยซาสึเกะอัพหลายขั้นอยู่นะอัพขั้นที่2เป็น damage 82นะครับ แม่งหลายขั้นแล้วก็ยัง damage เยอะตั้งแต่ต้นอีกนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะใน patch นี้นะครับโอเคจัดการนี่จัดการโอ้โหหวดอย่างไวโอ้โหหวดอย่างไวระยะเพิ่มไป12ใช่ไหมตอนแรกมันเท่าไหร่วะลืมดูอีกนี่ทุกคนเดี๋ยวรอดูครับเห็นไหมทุกคน มันหวดเลยนะครับคือมันไม่มีตัวไหนผ่านเลยนะครับพรึบเห็นไหมโอ้โคตรโกงโคตรโกงอ่ะผมบอกให้โคตรโกงอ่ะผมบอกให้ โกงจริงทุกคนโกงจริงนะครับโอเคเราก็ทำการอัพอีกนะครับผมเบ้ง อัปเกรดที่2นะครับทุกคนก็ damage เป็น132นะครับแล้วก็ระยะเท่าเดิม12นะครับ เท่าเดิมเท่าเดิมเลย โหไหวแล้วครับพวกนี้สบายสบายชิวๆนะครับทุกคนนะนี่ครับสบายสบายเลย นี่มึงจะมาเหรอมึงจะมาหวดนะหวดนะมึงจะมานี่หวดนะหวดนะจะเอาเหรอ จะเอาเหรอนี่จะเอาเหรอเฮ้ยแล้วมันตีไวแล้วก็ damage หนักด้วยนะทุกคนผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับการลงแบบว่าพวก wave นะครับเอ้ยไม่ใช่พวก wave นะครับลงแบบว่าพวกด่านอย่างนี้นะครับทุกคนก็แบบด่านโจโจโจใครแก้ปัญหาตัวยืนไม่ดีก็เอาตัวนี้ไปแก้ปัญหาได้นะครับทุกคนน่าจะไหวนะครับโอเค800แล้วทุกคนอัพขั้นที่3ครับ เบ้งหุย ทุกคน damage เพิ่มนะครับอุ้ย damage เพิ่มเป็น222นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมครอบทุกคนดูดิ โหมันเป็นแนวอย่างนี้นะครับพอเราเปลี่ยนปุ๊บใช่ไหมพอเราอัพปุ๊บมันจะเป็นแนวอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ต้องไปตั้งตรงนี้ที่จริงต้องตั้งตรงนี้นะครับผม โห ที่จริงต้องตั้งตรงนั้นนะครับทุกคนโอเคแต่ว่าผมขออนุญาตอัพบูมาดีกว่านะครับดีไหม เดี๋ยวไม่อัพดีไม่ต้องอัพหรอกเดี๋ยวเราอัพตัวนี้ให้เต็มก่อนอันนี้แค่ขั้นที่3อีกตั้ง2ขั้นนะครับทุกคน เหลือตั้ง2ขั้นนะโอ้โหคือแบบผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โกงเลยนะครับ damage ก็ยังเท่าเดิมนะครับโอเค พรึบโอเคครับอัปเกรดเบ้งโอเค damage เพิ่มเป็น302นะครับทุกคนเพิ่มเป็น302นะครับเมื่อกี้จาก200กว่าโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงอ่ะผมบอกไว้ให้ตัวเนี้ยดูดิทุกคนโคตรโกงอ่ะโอ้โห ดูดิทุกคนดูมึงไม่ได้ออกมาหรอกโจมตีก็ 3.5 วิเร็วกว่าลูฟี่อีกนะครับ แต่ลูฟี่ตันประมาณ damage 520 ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราดูนะครับว่าตัวนี้ถ้าอัพตันเนี่ยทุกคน damage จะเท่าไหร่นะครับใช้เงินอัพ 1,250 นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยว wave ต่อไปก็น่าจะได้อัพแล้วนะครับ จัดการมันจัดการมันโอเคเงิน <laughs> ขาดอีกนิดนึงขาดอีกนิดนึงนะครับโอเคครับผมซาสึเกะหยอจัดการเบ้งโอเคทุกคนขั้นสุดท้ายเบ้ง อุ้ยทำไมเหมือนรู้สึกสีมันเข้มขึ้นครับ damage เป็น402นะครับทุกคน damage เป็น402ครับแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยทุกคนถึง50เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิการตียังอยู่ที่ 3.5 นะทุกคนแต่ว่าโอ้โห ระยะการโจมตี50คือมันไกลมากๆนะครับทุกคนคือแบบว่าไกลอะไกลอะทุกคนโอ้โหตัวนี้นะครับก็เป็นตัวยืนพื้นที่ดีเลยผมว่าก็ยังดีอะดีเลยอะทุกคนดีเลยอะก็คือโจมตีไว้ด้วยมันก็เหมือนอุ้ยมันมี skill ด้วยนี่ทุกคนเนี่ย Black Form อะไรเนี่ย Black Flame เหรอ Black Flame นะครับเดี๋ยวเราจะลองกดนะครับทุกคน โหกดไงดีอะฟึบกดฟึบ นี่อุ้ยมันเป็นไอ้นี่ขึ้นมาทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนตรนะครับเป็นเนตรขึ้นมานะครับผม เฮ้ยเป็นเนตรขึ้นมาแล้วมีอะไรเป็นเนตรขึ้นมาแล้วมีอะไรเราก็จะทำการกดนะครับแต่ไม่รู้ว่าระยะมันกว้างหรือเปล่านะโอเคทุกคนเราอัพนะครับปึ๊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 บโอเคกดปึ๊บ ฟึบติดฟึบ เฮ้ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันหายไปเลยนะครับเหมือนมันติดไฟดำนะครับทุกคนโคตรโกงอ่ะโคตรโกงทุกคนคือแบบหายรึบเลยนะครับคือมันเหมือน <laughs> จะบอกว่าเป็น Death Note เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่า damage มันจะแรงเท่า Death Note หรือเปล่าถ้าเรากดไฟนั้นนะแบบว่าเราก็ buff เออร์วินปุ๊บแล้วเราก็กดไฟนี้นะครับจะเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะทุกคนทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะครับโกงมากๆเลยนะครับความคิดพี่เนาะทุกคนคือแบบโกงจัดอะโอเคทุกคนคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับเจ้า Sasuke evolution นะทุกคนก็เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมทุกคนสำหรับเจ้า Sasuke นะครับผมทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็มาเจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม